心機一転頑張ろう。こんなのどうだ。逃がさないっての。逃がさないっての。
すごいです。すごい成果ですよ。その辺だな。
Completed.
楽しませてく。緊急連絡です。逃がさないっての。逃がさないっての。
Emergency code due.
こんなのどうだ。心機一転頑張ろう。逃がさないっての。逃がさないっての。ほい。目の前が真っ暗に。逃がさないっての。目の前が真っ暗に。逃がさないっての。手抜き手加減一切なし。はしからず。目の前が真っ暗に。目の前が真っ暗に。心機一転頑張ろう。やったやった、やりましたよ。お疲れ様です。
สวัสดีเพื่อนทุกคนแล้วก็ผมนาย Remedy Steiner ครับแล้วก็วันนี้ผมมา เล่นเกมที่มีชื่อว่า Phantasy Star Online 2อีกแล้วนะครับซึ่ง วันนี้ผม ก็จะมาลองอาชีพใหม่เป็นครั้งแรกนะครับไม่เคยลองมาก่อนนะ ก็ปกติก็เก็บจาก subclass เอาแต่คราวนี้ ก็เห็นว่าเวลก็สูง สูงนิดหน่อยแล้วก็กะว่าจะมาลองสักนิดนะครับแต่ว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลา นะครับผมจะไปเจอล็อกแบร์นะ ซึ่งก็เป็น <coughs> บอสตัวแรกที่พวกเราเจอนะ ผมบอกไว้ก่อนนะธนูเนี่ยผมเล่นไม่เป็นเลยนะ
よっ。
โอเค เรามาลองเล่นกันดีไป
ガツンといくよ。
ซึ่งดู ชุดมันคล้ายๆคันไตวะ แม่งเหมือนเลยว่ะ ไม่เป็นไรมาเราไปลุยกันดีกว่า ซึ่งก็ผมก็ไม่ได้ มาที่นี้นานแล้วเหมือนกัน ไม่ได้เล่นนานแล้ว
ほい。
แรงก็ <coughs> ดูจากประสิทธิภาพแล้ว ดูยิงได้เร็วเร็ว
その辺だな。見えた。その辺だな。ガツンといくよ。
ก็พอเทียบกับ ดันที่เป็น ดันเลเวล9แล้วก็ถือว่าใช้ได้เลย ใช้จะติดใจ ยังไม่ได้ลอง skill ทั้งหมดเลย อย่างที่เห็นนะครับก็ สายเวทก็มี skill ใหม่มานะ เช่นนี้ผมก็
逃がさないっての。
เอาไว้ระเบิด มันไม่เชิงเป็นระเบิดมันเป็นเหมือน วิถียิงไกลมันเป็นกระสุนไฟ
逃がさないっての。
ประมาณนั้น
そりゃいいね。
ถ้าผมมือเดียวจะถอยแล้ว ดี ก็ดีเลย ก็ subclass ตอนนี้ผมเป็นวิสาดับเบิล54 53 ก็เมื่อเวลาเรารีบไปดูดีกว่าว่าเจอบอสเนี่ยเป็นไงนะ ซึ่งก็ดูแล้วเนี่ยskill หลบเนี่ยรู้สึกว่าจะช้ากว่า ช้ากว่าปืนนิดนึงนะ ปืนนี่ทำอะไรได้เร็วกว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอัพ ไอ้มันจะมีไอ้ธนูกับคาตานะเนี่ยแต่ ดีตรงที่ว่ามันมี skill ที่จะ ทำให้ช่วยเพิ่มระยะเวลาในการหลบด้วยนะทำให้เวลาเราหลบเนี่ยจะตีไม่โดนมีการเพิ่มเวลาขึ้นด้วยนะ นี่ถือว่าเป็นส่วนที่ดี เรามาถูกทาง โอเคไม่เป็นไร แต่ว่าชุดมันเหมือนของคันไตมาก
ガツンといくよ。
ซึ่งก็อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าตอนนี้ผมกำลังพยายามที่จะสมัครเข้าเล่นเกมคันไตไคชั่นแต่ว่าตอนนี้สมัครไม่ได้ทีก็เลย ลงตอน โอเคครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวผมจะ เร่งรุดไป ล็อกแบร์ก่อนนะพอถึงด่านล็อกแบร์เดี๋ยวจะบอกไม่ใช่เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวตัด จะไปดู คุณตัวผมในอนาคตครับช่วยตัดคลิปให้หน่อยนะครับนะโอเคไป โอเคเรามาถึงกันแล้วเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาบัมก่อนเถื่อน
こんなのどうだ。
ไม่เจอล็อกแบร์กันมาตั้งนาน คิดถึงคิดถึง สวัสดี
緊急通達だ。よく聞け。
ガツンといくよ。
เฮ้ยอะไร skill เฮียอะไรเมื่อกี้
心機一転頑張ろう。
skill แล้ว
見えた気がする。その辺だな。
โอเคครับ ระยะในการหลบก็ไม่ค่อยดีเลย
見えた気がする。
โอ้โห
うん、
แรงใช้ได้
上守備だな。
skill มันแปลก
その辺だな。
帰還許可が下りた。
ๆโอ้โห
戻ってこい。
แต่เท่ดีครับถึงจะแปลกแต่ก็เท่ดี โจมตีได้แรงมาก เนี่ยท่านี้มันแปลกเลย
見えた気がする。手抜き手加減一切なし、はしからず。
skill บิน มีด้วย
ガツンといくよ。
นี่มันใช้หนีได้นะ
<laughs>
โอเค ก็จบแล้วนะครับ เร็วชิบหายใช่ไหมนะ ให้ทำไงดาบก็ ธนูมันแรง รู้สึกจะแรงกว่าเวทอีกนะ ตอนที่ผมใช้เวทเนี่ยมันยังกำจัดได้ช้ากว่านั้นเลย แต่ก็สงสัยเป็นเพราะว่าผมเล่น subclass มีศาสตร์มันถึงโจมตีได้แรงขึ้นนิดหน่อย ก็นะครับก็ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วเหมือนกันนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา ก็กลับมาไมรูมผมไปแล้วนะก็ หลังจากที่ผมเล่นธนูไปรู้สึกว่า สายธนูเนี่ยจะเป็นสายที่ โจมตีได้เร็วแล้วก็รุนแรงมากนะ ถือว่าเอาจริงแล้วถ้าเทียบกับเวทแล้วเนี่ย รู้สึกเวทจะแพ้ ตรงที่ว่ามัน โจมตีได้เร็วเนี่ยแหละมันถึง เป็นข้อได้เปรียบสำหรับธนู ก็ สำหรับใครที่ชอบเล่นธนูหรือยิงรัวๆเนี่ยก็ ผมก็แนะนำธนูนะคือธนูเนี่ยถ้าเทียบกับปืนเลยเนี่ยก็ โจมตีได้อาจจะโจมตีได้ช้ากว่าอาจจะที ความโจมตีทีเนี่ยอาจจะสู้ไม่ค่อยได้แต่ว่า ไอ้ ธนูเนี่ยโจมตีได้รุนแรงกว่า ปืนนะผมเชื่องั้นเพราะว่าปืนเนี่ยจะเน้นความถี่เสียมากกว่าความรุนแรง ในขณะที่ธนูเนี่ยจะเน้นความเร็วปานกลางนะครับโจมตีได้รุนแรงนะ ก็สำหรับใครที่ชอบเล่นสายแบบนั้น แล้วเราก็ ผมแนะนำให้มาเล่นธนูนะก็ สำหรับใครที่เล่นเวทก็ผมก็แนะนำกันว่าให้มาเล่นธนูนะเพราะว่า หลายๆคนที่เล่นเวทเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะชอบกันนะ สำหรับสายธนู คาตานะผมยังไม่ได้เล่นนะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าที่รู้ก็คือ โจมตีได้เร็วกว่าดาบใหญ่แน่นอนนะส่วนหนึ่ง โจมตีได้อาจจะโจมตีได้ไม่แรงเท่าดาบใหญ่นะแต่ว่าที่แน่ๆก็คือคาตานะเนี่ย เร็วกว่าแน่นอนนะก็ หมดแล้วนะไม่มี <laughs> คลิปแต่ละอันผมนี่แม่งไม่มีอะไรเลยก็ เทียบไว้มาเจอกันใหม่นะในคลิปหน้า แน่นอนว่าผมจะทำต่อแล้วนะก็หลังจากที่ห่างหายไปพักหนึ่งนะสำหรับเกมนี้ นะครับก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ สวัสดีครับผม